สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิคคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามดอยเช่แบงค์พาร์ค ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเฟลิกซ์ สเวเยอร์ และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสี่ ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตอยู่ในช่วงที่ผลงานบินสูงแบบโคตรๆ เนื่องจาก หก เกมท้ายไม่แพ้ใครเลย พร้อมกับรั้งเป็นรองจ่าฝูงในตอนนี้ด้านความพร้อมดิโนท็อปเมลเลอร์บอสใหญ่ไม่มีแข้งหลักบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้กวนใจเลยแม้แต่รายเดียวแต่คาดว่านัดนี้จะปรับทัพด้วยการกลับมาใส่ชื่อของอาตูทีอาเธอร์ในตำแหน่งแบ็กซ้าย เอลเยส สคิรีในตำแหน่งกองกลางและอูโกเอคิติเก้ที่ลงไปสี่นัดซัดไปหนึ่งประตูในตำแหน่งกองหน้ากลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมด ขณะที่โอมามามูดที่กดไปแล้วหกลูกจะยังเป็นเดอะแบกในการจบสกอร์ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้บาเยิร์นมิวนิกจากเมื่อกลางสัปดาห์ เสือใต้ เพิ่งปราชัยในศึกแชมเปี้ยนลีกมาและนับว่าเป็นการแพ้แรกในซีซั่นนี้อีก ด้วยขณะที่ความพร้อมแวงซอง ก็อมปานี่จะไม่มีชื่อของสเวนอุนไรผู้รักษาประตูมือสองที่โดนแบนหลังไปดัดสตาฟโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นไม่มีชื่ออยู่ในทีมแน่นอนแล้ว คาดว่าการจัดทัพวันนี้อาจจะมีหมุนเวียนนักเตะดูบ้าง เนื่องจากราฟาเอล เกเรโรในตำแหน่งแบ็คขวา และเซิร์ชนาปรีที่ลงไป ห้า นัดซัดไป สอง ประตูในตำแหน่งปีกซ้ายกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง โดยมีแฮร์รี่เคนที่ลงไป ห้า นัดซัดไป ห้า ประตูยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าตามเคย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีม โดยเข้าอาซานโตส รัสมุดคริสเตนเซน ตูตา โรบินคอก อาตูทีอาเธอร์ จูเนียดินา อิบอมเบ ฮูโกลัสสัน เอลเยส สคิรี ฟาเรสชาอิบี โอมามามูด อูโก เอคิติเก บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยมานูเอล นอยเออร์ ราฟาเอล เกเรโร คิมมินแจ ไดโย อุปาเมกาโน อันฟองโซ เดวี โยชัวคิมมิช อเล็กซานดา พาฟโลวิช ไมเคิล โอเลเซ่ ยามาล มูเซียลา เซิร์ตนาปรี แฮร์รี่ เคน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตูเสีย สิบเอ็ด ประตู ในวันนี้เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่รับประกันความสนุกได้อย่างแน่นอนล่ะครับ เนื่องจากมีตำแหน่งจ่าฝูงลีกเป็นเดิมพันนั่นเอง โดยขอเริ่มที่ทางฝั่งแฟร้งค์เฟิร์ตก่อนถือว่าเป็นซีซั่นที่ออกสตาร์ทได้อย่างดีเยี่ยมแม้ว่าภาพรวมถือว่าเป็นรองอยู่ก็ตามแต่ผลงานมาดีขนาดนี้ยังไงก็สู้สุดใจอย่างแน่นอนล่ะครับ บวกกับบาเยิร์นนัดล่าสุดโดนเปิดซิงแพ้เป็นนัดแรกในซีซั่นนี้ทำให้คงจะเสียความมั่นใจไปไม่น้อยยิ่งต้องออกไปเยือนทีมที่ฟอร์มแจ่มขนาดนี้บอกเลยว่าไม่มีคำว่าง่ายอย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่ไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตจะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ